ธนบัตรชนิดราคา 50 บาท เป็นธนบัตรที่ระลึกนะคะ ปีกาญจนาภิเษก กาญจนาเขาก็จะมี 50 แล้วก็ 500 แล้วก็ปกผ้าไหมเนาะ เป็นธนบัตรโพลิเมอร์ค่ะ พิมพ์จากกระดาษโพลิเมอร์ พลาสติกอะค่ะ เป็นพลาสติก ก็จะมีธนบัตรที่ระลึกนะคะ กาญจนา ธนบัตรที่ระลึก เราก็จะเรียกกันว่าร้อยราชินีเนาะ แบงค์ร้อยแนวตั้ง เราจะเรียกกันตรงตัวร้อยราชินีค่ะ ธนบัตรใบนี้ก็ได้รับความนิยมอยู่นะคะ ราคาก็ยังตกเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับมากมายนะคะ ยังพอมีราคาเกินหน้าแบงค์แน่ๆค่ะ มารุ่นนี้สิ รุ่นนี้นะคะ ออกจากธนาคารก็ 100 บาท ตอนนี้ซื้อหากันอยู่ที่ไม่แพงอะค่ะ ที่เราเรียกกันว่าธนบัตร 16 บาทเห็นไหมคะ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 50-60 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตลาดตอนนี้ค่ะ